ฝากถึงผู้บริหาร ผมใช้มือถือของท่านนะครับตั้งแต่ตลอดการที่มีมือถือของท่าน ผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแต่วันนี้ก็จะมาผ่อนของ ท่านครับแต่ว่าผมติดเครดิตบูโร
กลายเป็นกระแสดราม่าอีกครั้ง หลังเชฟกระทะฮ้าง เชฟคนดังในโซเชียล ที่มีคนตามกว่า 2.2 ล้านคน ได้ไปซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่ง แต่งานนี้เจ้าตัวกลับผ่อนไม่ได้ เพราะติดเครดิตบูโร จึงอัดคลิปฝากถึงผู้บริหารโทรศัพท์ค่ายดัง ว่าตนใช้มือถือยี่ห้อนี้มาโดยตลอด แต่ตอนนี้กลับติดเครดิตบูโร จะฝากถึงอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
เพราะว่ามันเช็คเนี่ยมันบ่ผ่าน เครดิตผมไม่ผ่านผมว่าผมติดบูโรเขาไม่ติดอะไรครับ ฝากถึงผู้บริหาร ผมใช้มือถือของท่านนะครับตั้งแต่ตลอดการที่มีมือถือ ผมใช้ยี่ห้อนี้มาตลอดแต่วันนี้ก็จะมาผ่อนของ ท่านครับแต่ว่าผมติดเครดิตบูโร ฝากไปถึงผู้บริหารประเทศไทยนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์เรียกกระแสหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่ลงคลิปไป ทางร้านมือถือก็ได้ออกมาชี้แจง บอกว่าสุดท้ายเชฟกระทะฮ้างก็ได้จ่ายเงินสดนั่นเอง พร้อมกับชื่อช่องเตี้ยน้อยสายฮาที่เป็นคนลงคลิปดังกล่าว ก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ ระบุข้อความว่าขอบคุณทุกกำลังใจครับ 1 วัน 1.3 ล้านวิว ขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณอาจารย์เชฟกระทะฮ้างมากๆครับ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ ผมรู้อยู่นะ ว่าพวกคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ผมกับอาจารย์เชฟ คนรักมีมาก แต่คนหาผลประโยชน์มีมากกว่า ขอบคุณนะครับ ที่ช่องน้อยๆยังอยู่ในสายตาคุณ งานนี้ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก มองว่าเป็นคอนเทนต์เรียกกระแสหรือเปล่า อาทิติดเครดิตบูโร เกี่ยวอะไรกับผู้บริหารค่ายดัง รวยเป็นล้านขนาดนี้จะผ่อนโทรศัพท์หรอ รุ่นนี้คุยยากสุด และอีกหลากหลายคอมเมนต์ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเชฟกระทะฮ้างเป็นใครและดังมาจากอะไร ซึ่งนายสมบูรณ์หรือเชฟกระทะฮ้าง เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงมาจากคอนเทนต์ทำอาหารสไตล์บ้านๆที่เข้าถึงง่ายบนโลกออนไลน์ เขาเคยเป็นเชฟโรงแรมชื่อดังนานกว่า 30 ปี ก่อนจะกลับบ้านเกิดเพื่อมาอยู่กับครอบครัว และลงคลิปทำอาหารจนโด่งดัง และมีรายได้เข้ามาหลักล้าน และเมื่อไม่นานมานี้ก็เคยโดนดราม่าหลังโพสต์ตัดพ้อโดนเรียกเก็บภาษี ข้อความว่าทำคลิปแบบบ้านๆสู้มากับลูกกับเมีย พอวันหนึ่งมีรายได้ก็ต้องจ่ายภาษีตามรายได้ที่มี อันนี้ไม่ติดใจที่ติดใจคือตอนที่ผมลำบากพวกคุณไปอยู่ที่ไหนมาทำเอาโดนดราม่าหนักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหากมีรายได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องจ่ายภาษีถูกต้องแล้วควรศึกษาให้ดีก่อนจะเอามาโพสต์แบบนี้ เรียกได้ว่าโดนดราม่ากันแบบไม่พักเลยทีเดียว งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจเพื่อที่จะทำคอนเทนต์หรือไม่รู้และไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่คอมเมนต์ก็พากันเข้าไปตำหนิและบอกกันให้รู้สนั่นโซเชียลไปเลย